สวัสดีทุกๆคนกับเจ้า วันนี้เรื่องเล่าไปเที่ยวไปกิน จะพาท่านไปแอ่วเมืองเหนือ เราจะไปกันที่จังหวัดแพร่ จะไปชมคุ้มวงบุรี อาคารสีชมพูอ่อน อายุกว่า หนึ่งร้อย ปี สร้างเป็นเรือนหอให้กับเจ้าสุนันตาและหลวงพงษ์พิบูล ตามดำริของแม่เจ้าบัวถา ชายาองค์แรกในเจ้าหลวงพิริยะเทพวงศ์ เจ้าผู้ครองนครน่านองค์สุดท้าย ซึ่งท่านได้ชมคลิปไปแล้วนะครับ คุ้มเจ้าหลวงเมืองแพร่ วันนี้ก็เลยพามาชมคุ้มวงบุรี ซึ่งเป็นเรือนไม้สักทองขนาดใหญ่สองชั้น ทรงล้านนาผสมยุโรป หลังคาสูง ทรงปั้นหยา เป็นรูปแบบขนมปังขิง มีไม้เป็นลายฉลุที่อ่อนช้อยสวยงามอย่างมากเลย ปัจจุบันคุ้มวงบุรีเป็นพิพิธภัณฑ์ส่วนบุคคล จัดแสดงประวัติความเป็นมาของเจ้านายล้านนาที่เมืองแพร่ในอดีต และวิถีชีวิตของเจ้านายในอดีตเช่นกัน มีข้าวของเครื่องใช้ เช่นโต๊ะ ตู้เตียง โต๊ะเครื่องแป้งถ้วยชาม ซึ่งเป็นของโบราณแล้วก็พระพุทธรูปสมัยเชียงแสนอู่ทอง รวมทั้งรูปภาพเก่าแก่ ซึ่งเป็นของตระกูลวงบุรีที่ตกทอดสืบเนื่องกันมาหลายชั่วอายุคน มีห้องของเจ้าบัวถา เจ้าสุนันตาและหลวงพงษ์พิบูล ห้องรับแขก ชานด้านนอก สำหรับพักผ่อนอิริยาบถของเจ้าบัวถา แล้วก็เจ้าสุนันตา แล้วก็หลวงพงษ์พิบูลนะครับ ภายในมีความงดงามอย่างมาก คุ้มวงบุรีนี้ได้รับรางวัลอนุรักษ์ดีเด่นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก ของสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ นอกจากนี้แล้ว คุ้มวงบุรียังเคยเป็นฉากละครในเรื่องรอยไหมอีกด้วยนะครับ ปัจจุบันก็ใช้เป็นสถานที่จัดงานแต่งงานแบบล้านนา เนื่องจากว่าคุ้มแห่งนี้เป็นคุ้มแห่งความรัก เราจะดูตรงหน้าจั่วของบ้านเนี่ยเป็นไม้ฉลุลายดอกโบตัน ซึ่งดอกโบตันเนี่ยตามคติเป็นสิ่งแทนความซื่อสัตย์ความมั่นคง รวมทั้งความรักด้วย เนื่องจากคุ้มแห่งนี้เป็นคุ้ม ของความรักของเจ้าสุนันตาและหลวงพงษ์พิบูลและไปสีชมพูจึงมีคนนิยมที่จะมาจัดงานแต่งงานแบบล้านนาที่นี่ เป็นยังไงครับ คลิปนี้ หากท่านไป แพร่ท่านต้องไปชมคุ้มวงบุรีและก็คุ้มเจ้าหลวงเมืองแพร่ให้ได้เลยนะครับ ด้านนี้ก็เป็นด้านชาน นอกสำหรับพักผ่อนอิริยาบถของ เจ้า บัวถาและเจ้าสุนันตาแล้วก็หลวงพงษ์พิบูล เรือนที่ต่อเนื่องออกไปจาก ด้านหน้าเนี่ยสวยงดงามมาก นี่นะครับจั่วที่เป็นลายฉลุ ดอกโบตัน หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วก็กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงพาท่านชมคุ้มวงบุรีเพียงเท่านี้ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชม และอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็คอยชมคลิปดีๆ ของเมืองแพร่ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีกระเจ้าและพบกันใหม่นะเจ้า